ครับ สวัสดีครับนักศึกษาครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการ สร้างตัวแปรใหม่ แล้วก็ การหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้ว มาทบทวนกันนิดหนึ่งว่างานวิจัย ชิ้นที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรื่องเจตคติต่อวิชาชีพครูนะครับ วันนี้พูดเรื่องนี้ การสร้างตัวแปรใหม่และการหาค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน เจตคติต่อวิชาชีพครู ก็ตามทฤษฎีก็แบ่งออกเป็นสี่ด้านนะที่เขาค้นคว้าหาความรู้กันมานะครับ ทั้งสี่ด้านนั้นก็แบ่งออกเป็น ห้าข้อ ด้านละห้าข้อห้าข้อห้าข้อก็ ทำแบบสอบถามก็ให้นักศึกษาตอบไปแล้วล่ะ ไอ้เจตคติต่อวิชาชีพครูเนี่ยมันไม่สามารถวัดได้โดยตรงนะครับมันเป็นตัวแปรแฝง นะตัวแปรตามที่เราต้องการวัดนะ นะครับ เพราะนั้นไอ้ตัวแปรตามตรงนี้ยังแบ่งออกเป็นด้านในแต่ละด้าน นั้นก็คือตัวแฝงย่อยตัวแปรแฝงย่อยซึ่งไม่สามารถวัดได้โดยตรง เราวัดได้ด้วยอะไรล่ะก็ด้วยข้อคำถามในแต่ละข้อ แต่ละข้อคือหนึ่งตัวแปร นะครับ ด้านที่ ด้านที่หนึ่งหรือด้านสถานภาพวิชาชีพครูก็แบ่งออกเป็นห้าข้อใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเรา ไปคำนวณหรือวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรมนั้นนะครับเราก็ต้องสร้างตัวแปรด้านที่หนึ่งขึ้นมาก่อน ในด้านที่หนึ่งก็ประกอบด้วยข้อคำถามห้าข้อในแต่ละข้อเราได้แทนด้วยสัญลักษณ์ เรียบร้อยแล้วก็คือด้านที่หนึ่งนั้นเราแทนด้วยค่า เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า ดังที่เคย ทดลองกันในห้องเรียนแล้วนะครับแล้วก็เคยบอกหลายครั้งด้านที่สองก็ แทนด้วย บี หนึ่ง ถึง บี ห้า ด้านที่สามก็ ซี หนึ่ง ซี ห้า นะครับแล้วก็ด้านที่สี่ก็ ดี หนึ่ง ถึง ดี ห้า นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาจะวิเคราะห์พวกนี้ นะครับเราก็ต้องสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัว นะครับในแต่ละในแต่ละในแต่ละด้านนะนะสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมา คราวนี้มันมีคำสั่งที่เกี่ยวข้องในโปรแกรม เอส พี เอส อยู่นะ ลองมาดูได้จำได้ไหมนักศึกษาอ่าเปิดขึ้นมา เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ test ขึ้นมาเห็นไหม เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า ก็แทนด้านที่หนึ่ง บี หนึ่ง ถึง บี ห้า ด้านที่สอง ซี หนึ่ง ถึง ซี ห้า ด้านที่สาม ดี หนึ่ง ถึงอะไร ดี ห้า ด้านที่สี่ เราต้องสร้างตัวแปรใหม่ก่อนนะก่อนที่จะหาค่าเฉลี่ยในภาพรวมของแต่ละด้านก็มาที่คำสั่ง transform Transform เสร็จ compute variable ก็คลิกเข้าไปก็เกิดหน้าต่าง compute variable ตรงช่อง target variable นักศึกษาก็พิมพ์ด้าน ถ้าเป็นงานของนักศึกษาก็พิมพ์ งานของนักศึกษาเข้าไป ด้านที่หนึ่ง เราพิมพ์ช่องนี้ให้มันติดกันนะ เว้นว่างไว้เดี๋ยวก็ โปรแกรมมันอาจจะ error ที่ด้านที่หนึ่งเนี่ยมันประกอบด้วย เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ สี่ บวก เอ ห้า อ่า บวกกันห้าข้อหาค่าเฉลี่ยทำไงหารอะไรห้าข้อก็หาร ด้วยห้า ก็กดโอเค แค่นี้ มันก็ขึ้นตรงหน้าต่าง output เนี่ย ว่าเราคำนวณเนี่ย compute ด้านที่หนึ่งนะสร้างตัวแปรนี้ขึ้นมา execute แล้ว ก็กลับมาดูที่มัน execute ไปอย่างเห็นไหมเวลาเราทำงานมันจะอย่างเงี้ยกด save ไว้ ด้านที่หนึ่งก็โผล่มาแล้ว นะครับ ต่อไปทาน transform compute ด้านไหนด้านที่สองก็อ่ะด้านที่สอง ใส่วงเล็บ บี หนึ่ง ห้าข้อเหมือนกันหาร ห้า โอเค ขึ้นมาเหมือนกันไหม ขึ้นตรงนี้มาต้องขึ้นให้ดูนะ เข้าไปที่นี่เห็นไหมด้านที่สองมาแล้ว ก็เซฟ ต่อไปด้านที่สามทำต่อไปเรื่อยๆจนครบนะจนครบก่อน หารห้า มาด้านที่สามมา เรียบร้อยไปไงด้านที่สี่ ใส่วงเล็บไป ด้านที่สี่ วิจัยเบื้องต้นอ่ะมันไม่ได้ยากมันง่ายๆนะครับยิ่งวิจัยเชิงปริมาณยิ่งง่ายใหญ่ วิจัยที่ยากคือวิจัยเชิงคุณภาพนะต้องลองไปเก็บข้อมูล ใช้เวลานะครับ วิจัยเชิงปริมาณก็เกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับโปรแกรมพวกนี้ไม่ได้ยากอะไร หารห้าอ่าโอเค โอเค ครบแล้วเห็นไหมวันนี้ที่เราทำนะ สี่ด้านแต่สิ่งที่เราต้องการวัดจริงๆตัวแปรตามเราคืออะไรเจตคติ เพราะฉะนั้นเจตคติมันเกิดจากไอ้ด้านสี่ด้านเนี่ยมารวมกันแล้วหารเฉลี่ยนะครับ ก็ compute ไป reset เป็นเจ็ดคติ ง่ายๆไม่ต้องไปคิดเยอะ โอเค ก็เอาทั้งสี่ด้านมา ถามว่าทำไมต้องบวกกันและหารเฉลี่ยก็จะหาค่าเฉลี่ย แล้วหาเป็นคะแนนรวมได้ไม่ได้แต่เขาไม่นิยมทำเขานิยมแบบนี้แล้วก็ทำแบบนิยมแล้วกัน มีสี่ด้านใช่ไหมหาหาค่าเฉลี่ยของเจตคติก็หารสี่เข้าไป สี่ด้านโอเค เรียบร้อยขึ้นมา อ่าได้ละ เจตคติอ่าคนแรกเนี่ยคนที่หนึ่งมีเจตคติอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้าห้า แต่ละคนไม่เท่ากันเห็นไหมเจตคติไม่เท่ากันโอ้โหนี่อะไรเนี่ยคนที่อะไรเนี่ยเจตคติห้าเลยนะครับคือมันเป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับเพราะนั้นการ <coughs> ทำในเชิงปริมาณเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับตัวตัวเลขเสมออ่ะเรียบร้อยแล้วได้สี่สี่ด้านแล้วก็ ค่า ของเจ็ดคติเรียบร้อยแล้วต่อวิชาชีพครูเราลองมาดูวิธีการหาค่าเฉลี่ย เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะทั้งค่าเฉลี่ยแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว จากด้านเป็นข้อเดี๋ยวค่อยว่ากันในอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่ะ ต่อไปก็มา analyze หาค่าเฉลี่ยเนาะค่าเฉลี่ยตรงนี้คือ descriptive statistics มันก็คือสถิติภาคบรรยายนะคราวที่แล้วเรียนเรื่อง frequency ไปแล้วนี่เรียนเรื่อง descriptive อาจะหาค่าเฉลี่ยเอาละครับ ก็ขึ้นตาราง descriptive ขึ้นมา descriptive เสร็จเอาเลยสี่ด้านเนี่ยเจตคติทำให้เรียบร้อยอย่างนี้แล้วคลิกเข้าไป นะครับทำให้เรียบร้อยกดโอเคโอ้ง่าย นักศึกษาที่เคารพทั้งหลายก็ทำได้อยู่แล้วล่ะง่ายๆอย่างนี้ อ่านะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็ขึ้นตารางขึ้นมาแล้ว <coughs> ตารางนี้เป็นตาราง ค่าเฉลี่ยใช่ไหม descriptive นะครับ descriptive statistics อ่า ก็มีด้านที่หนึ่งเรารู้แล้วด้านอะไรเนาะในแบบสอบถามของเราด้านที่สามด้านที่สี่ จำนวนกลุ่มตัวอย่างสามร้อยสามสิบห้าคน มินิมัมคือคะแนนต่ำสุดเท่านี้มากสุดมันไม่เกินห้าอยู่แล้วเพราะสเกลเราห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยคือ x bar ตรงนี้ สี่จุดห้าสอง standard ก็คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานจุดห้าสามเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านที่สอง สี่จุดห้าเก้า Standard เอส ดี จุดสี่เจ็ด ด้านที่สาม สี่จุดสี่หนึ่ง เอส ดี เท่ากับจุดห้าเจ็ด ด้านที่สี่ สี่จุดสองสาม Standard เอ่อจุดหกสอง และภาพรวมเจตคติของตามกลุ่มตัวอย่างที่เขาตอบมาทั้งหมดเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่สี่ เอส ดี เท่ากับจุดสี่หกนะครับเนี่ยเป็นวิธีการหาค่าเฉลี่ยนะนี่ เวลาแปลผลตารางเนี่ยเราก็ต้องเอาไปลงในบทที่สี่ของเรานะครับ จากตารางเนี่ยเขาจะเขียนในบรรยายเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังถึงการเอาข้อมูลเนี่ยไปลงตารางปัญหาก็คือเวลาไปลงตารางแล้วบรรยาย ใต้ตารางไม่ค่อยถูกก็ทำตามระเบียบแบบแผนของวิจัยเชิงปริมาณมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวว่ากันต่อในคลิปต่อไป คลิปนี้ให้รู้จากวิธีแปลงค่าแปลงค่าหรือสร้างตัวแปรใหม่ก่อนแล้วก็หาค่าเฉลี่ย และค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเบื้องต้นของตัวแปรตามของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วต่อไปเราก็ต้องไปหาค่าเฉลี่ยรายด้าน รายข้อแล้วก็ค่อยมาบรรยายนะครับ ครับผมวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ